ก็แล้ว
มันอยู่หลังโดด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 
เลิกกัดวิดีโอเลยไหม
อ่าได้ก็เล่นนี่
โอ้แต่งงานอย่างนั้น
อะไร
อืมก็ตาม
อ่ะ
แรงมาก
เจ๊ต้องอยู่กับหลังนึงไม่ต้องนะ
ไม่ไกลเกินอ่ะ
โอเคเธอปีใหม่เธอแล้วนะก็ให้เธอมีสุขภาพที่แข็งแรงนะ
อืม
เออสุขภาพแข็งแรงทำงานเก็บเงินได้เยอะๆนะ
รู้ปะเนี่ยเหรอ
ได้
โอเค support ฉันเยอะๆนะ support ผู้หญิงคนนี้ด้วยนะคะ
อืม ได้ อ่ะ
ว้าย
โชคดีให้เราให้ร่างกายแข็งแรงนะให้ทั้งปีทั้งปีทั้งปีไปโอเค
ยังไง
ค่ะ
เอานี่นี่ด้วยตาแปง
ไม่ตาเร็ว
ไม่ได้นะพัง
ตาแปงกับพ่อด้วยเลย
ตาไม่เรา
อืม
เอ้าทำไมไม่ติดอ่ะ
เอาโกมาแล้วทีนี้ก็โก
ยกรองเท้าก่อนแต่รองเท้าเปียกก็เลยเธอ
น้ำมายังมายัง
หืม
ไม่มาแล้ว เราพักกันนะ
โอเค
จริง นั่งนั่งนั่งมา
รอป้าเปียกมา
อ่า
ยับไปกันไหนด้วยแต่ว่านั้นยับไปกันไหนด้วยเออ
ติดติดไอ้นี่มั้ยติดใจมั้ย
นั่งนั่งไงนะ
ไม่ต้องไม่ต้องก็เหมือนเลยอ่า
ก็คอยว่าสกอร์แข็งแรงแล้วก็
โอเค
เจอกับเด็กไปนาน
อ่า
ไอ้ยะ
ๆแล้วตกปลาได้ทุกวันเลย
ไอ้ยะไอ้ยะ
โอเค ไอโกก็
อืม
เย่เลยโกนะ
อะ
ทำไรคิดอะไรมากมาคิดหน้าคิดหลังให้ดีวางแผนชีวิตได้แล้วนะ
อะ
โอเค
ได้ไหมล่ะ <laughs> มา
เสียงอ่ะร้อนเวอร์นี่
ไอ้กูเปีย
ก็คอยแม่สุขภาพแข็งแรงเหมือนกันแล้วก็ อยู่กับลูกๆไปนานๆ ขายของได้ดีๆทุกวันเลย
ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ
แล้วก็ไม่เจ็บไม่ไข้
ปีนี้พูดดีเว้ยไอ้ยะเออเอาตาสุขภาพแข็งแรงเนี่ยนั่งคือเก่งๆนะกูน่าจบมีการมีงานทำดีๆไปลูกไป
ข้ามมาแก่แก่แจ็คข้ามมาแก่แก่เลยเต้
ไอ้ไหนกล้องมันโอ้ไม่นี่
ใจสติดีๆเด็กกันใช้ชีวิตไป
จ้า
เออเจ้าได้ไปดิ
ตาแป้งด้วย แป้ง
ไม่เอาจีน่านะ
เออไม่เอาแต่งหน้าเลยไม่ต้อง
ไอ้โกดา
แป้งด้วย
ทา
แป้งด้วยเข้ามาด้วย
อ่าโอเคอ่า
ด่วนด่วน
มาข้องคนยิ่ง
ด่วนดี
โอ้
ตัน
แต่ว่าอีกการสึกอ่ะนะ
อ่า
อยู่บ้านอยู่บ้าน
ก็แข็งแรงจ้ะ
เออเธอกันนะตั้งใจเรียนนะเคยจบแล้ววางแผน
นี่ค่ะ
แป๊บก่อนตกกลับเดี๋ยวตกกลับก่อนหลังนั้นนั้นแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ชีวิต เป็นคนยิ่งทำไรคิดให้มากมาคิดนะ
จ้ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
โอเค
เดี๋ยวจ้ะ
เนี่ยนะ
เคยงานเจอมา เราบนไหนหน่อยนะ
<laughs> ดูตาลเออตั้งใจเรียนหน้าปีหน้าก็เข้ามาเลยเลยเขาไว้ จบได้คณะที่ตั้งใจหน้าตั้งใจเรียนเออเอา เฮงเฮงปังปังเลยด้วย
ดีรองพื้นกันน้ำ
ไอ้ยไอ้ไอ้
กันเปื้อน
ไม่ไกลไกลไกลมา
มาเช็คมาเช็คลูกเช็คมา
ไม่ใส่กันได้มา
มาไป
เป็น จะก็ใส่หนูด้วยเมื่อกี้
หืม
มาอันนี้บ้าง
เอาเลยเช็ค
โอ้ได้อยู่ได้อยู่
อืม
ใช่ใส่ขาซึ่งมามะเวลาแข็งแรง
อ่า
แล้วก็ยืดกับมันไปนานนะ
โอเค อ่าเธอก็ เคยจบแล้วเรื่องเรียนก็ตั้งใจเรียนให้ดีๆนะ โอเค
อีเช็ค
คอยบนหน่อยๆ
ได้
เวลาแข็งแรง แล้วก็อย่าได้เยอะนะ
ถ้าเธอทำตัวดีๆนะฉันก็ไม่ด่าเธอเราจะเกื้อนะฉันจะไม่ด่าเธอเราเธอทำ
โอเค
ไม่มีเยอะ
ตัวดีๆ ให้
เรียบร้อย
ก็เราพวกกับพ่อรถนายไม่ไร
ดีๆง่วยๆ เรียนหนังสือเก่งๆนะสุขภาพแข็งแรง
ไม่รอดแล้ว
เออเลยแม่เออเหมือนเป็นหมา
ไป
เออ
เลยนะ
ไม่มามานั่งคาเฟ่วันที่เต้นสักเร็วในในเสื้อ
ใช่ไหม
เออ
มันเหมือนกันอยู่นี่หันทันเสื้อเข้าหักลง
ซื้อกล่องบัวว่าเออกล่องบัวได้นะพ่อ
ช่วยจะเกิดช่วยตาลังไม่โดนกันนะ